ตำแล้วมาตำส้มตำแล้วมาตำส้มตำแล้วมาตำส้มตำ ใส่พริกไม่ต้อง ตำแล้วมาตำส้มตำแล้วมาตำส้มตำแล้วมาตำส้มตำ
สืบเนื่องจากซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 65 นะครับ จากที่เราได้ดูกันไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความเหลี่ยมของเหล่าคนหัวส้วมนั้น มันมีหลายเหลี่ยมเหลือเกินครับ แค่ใน EP นั้น EP เดียวเนี่ย เราจะได้เห็นความเหลี่ยมของคนหัวส้วมมากถึง 3 เหลี่ยมเลยทีเดียว เหลี่ยมแรกนะครับก็คือเหลี่ยมของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่เหลี่ยมใส่จีเหลี่ยมตัวปลอม โดยการทิ้งให้จีเหลี่ยมตัวปลอมนั้น ต่อสู้กับเหล่าไททันโดยลำพังนะครับ และเหลี่ยมที่ 2 ก็เป็นเหลี่ยมที่มาจากจีเหลี่ยมตัวปลอมนะครับในฉากเฉลยความจริงที่ว่าจีเหลี่ยมตัวนั้นไม่ใช่จีเหลี่ยมตัวจริงแต่อย่างใด และเหลี่ยมที่3นะครับก็เป็นเหลี่ยมของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่มันได้วางอุบายทั้งหมดนี้ เพื่อที่จะส่งเหล่าไททันไปเกิดด้วยคนหัวส้วมบินได้ที่ติดระเบิดมาเต็มลำนะครับจนสุดท้ายนั้นด้วยความเหลี่ยมในเหลี่ยมในเหลี่ยมเนี่ยจึงทำให้พี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนของเราถึงกับแขนขาดนะครับส่วนพี่รองสปิเกอร์แมนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ด้วยความเหลี่ยมที่ว่ามานี้นะครับในคลิปนี้ผมจึงอยากพาคุณผู้ชมไปดูความเหลี่ยมทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นในซีรีส์ Skibidi Toilet ซะหน่อยละกันนะครับว่าตั้งแต่ EP แรกๆนั้น มันมีความเหลี่ยมมาทั้งหมดกี่ EP และฝ่ายไหนนั้นเหลี่ยมที่สุดระหว่างฝ่ายของพันธมิตร และฝ่ายของคนหัวส้วมนะครับหากพร้อมแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1ติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมีคะแนนโชว์ตรงมุมจอทั้งสองฝั่งนะครับเป็นคะแนนของฝ่ายพันธมิตร และคะแนนของฝ่ายคนหัวส้วม ว่าหาก EP ไหนฝ่ายไหนที่ใช้ความเหลี่ยมเนี่ยก็จะได้ไป 1 แต้มนะครับและฝ่ายที่ได้คะแนนไปเยอะที่สุดก็จะได้รับรางวัลถ้วยคนเหลี่ยมแห่งปี 2023 ไปนะครับเริ่มจาก EP แรกก่อนเลยนะครับ EP ที่ 15 ใน EP นี้นะครับจะเป็นความเหลี่ยมของเหล่าคาเมล่าแมนที่พวกเขานั้นได้ล่อคนหัวส้วมมายังจุดสังหารนะครับจากนั้นก็กดปุ่มระเบิดสังหารเหล่าคนหัวส้วมตายยกตีนะครับจึงทำให้ EP นี้ฝ่ายพันธมิตรนำไปก่อน 1 คะแนนครับต่อมาครับ EP ที่ 17 ในฉากประชุมลับของเหล่าคนหัวส้วมนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับระหว่างที่เหล่าคนหัวส้วมนั้นกำลังประชุมลับกันอยู่นะครับฝ่ายของคาเมล่าแมนเนี่ยก็แอบเหลี่ยมอยู่เงียบๆนะครับโดยการกดรีโมทสั่งให้จานดาวเทียมของพวกเขายิงลำแสงทำลายล้างลงมานะครับต่อให้ใน EP นั้นเนี่ยลำแสงทำลายล้างนั้นจะไม่เป็นผลสักเท่าไหร่นะครับแต่ถึงงานนะครับด้วยความเหลี่ยมของเหล่าคาเมล่าแมนทำให้ฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยบวกเพิ่มไปอีก1แต้มครับต่อมาครับ EP ที่ 20 EP นี้เป็นฉากต่อสู้ของไททันคาเมล่าแมนและเจ้าจีเหลี่ยม Skibidi Toilet นะครับซึ่งใน EP นี้นะครับพี่ของเราเกือบจะเผด็จศึกเจ้าจีเหลี่ยมได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความเหลี่ยมของจีเหลี่ยมนั้น มันได้ส่งลูกน้องของมันได้พุ่งเข้ามาพลีชีพใส่พี่ใหญ่ของเรานะครับจึงทำให้พี่ใหญ่ของเรานั้นแขนขาดและบาดเจ็บสาหัสจึงทำให้ต้องหนีออกมาจากการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับด้วยความเหลี่ยมของจีเหลี่ยมเองจึงทำให้คนหัวส้วมนั้นได้คะแนนไปเพิ่ม 1 คะแนน ต่อมาครับ EP ที่ 25 ใน EP นี้นะครับเราได้รู้จักกับพันธมิตรใหม่นั่นก็คือเหล่า Speakerman นะครับผมและหลังจากที่เหล่า Speakerman นั้นได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยกลุ่มของ Speakerman เนี่ยก็ได้ใช้แผนล่อซื้อนะครับโดยการส่ง Driver Speakerman นักขับโถส้วมในตำนานเนี่ยขับโถส้วมล่อเหล่าคนโถส้วมมายังจุดสังหารนะครับจากนั้นก็ได้ใช้พลังสังหารจาก Spider Speaker สังหารคนโถส้วมตรงนั้นจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับและด้วยความเหลี่ยมของเหล่า Speakerman ทำให้ EP นี้ฝ่ายของพันธมิตรได้แต้มเพิ่มไปอีก1แต้มครับต่อไปจะเป็น EP ที่32นะครับใน EP นี้เป็น EP ที่พี่รองของเราไททัน Speakerman ถูกปรสิตเข้าสิงนะครับและสาเหตุที่ทำให้พี่รองของเราต้องถูกปรสิตเข้าสิงนั้นก็มาจากเหลี่ยมของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่มันเนี่ยแอบขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกแล้วปล่อยปรสิตลงมาถึง2ตัวเลยทีเดียวนะครับจนในที่สุดเนี่ยมันก็สามารถควบคุมร่างกายของไททัน Speakerman เอาไว้ได้นะครับผมด้วยความเหลี่ยมนี้เองนะครับผมจึงบวกคะแนนให้กับคนหัวส้วมไปอีก1คะแนนครับต่อไปครับจะเป็น EP ที่34หลังจากพี่รองของเราถูกควบคุมโดยปรสิตไปแล้วเนี่ยจึงทำให้สงครามในครั้งนั้นฝ่ายพันธมิตรเสียเปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับและเพื่อเป็นการแก้เกมปรสิตของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet กลุ่มของ Cameraman และ Speakerman เนี่ยจึงใช้แผนล่อซื้อนะครับล่อเจ้าปรสิตนั้นมายังห้องวิจัยจากนั้นก็จับปรสิตตัวนั้นไปทำการวิจัยนะครับเพื่อหาทางป้องกันเหล่าปรสิต Skibidi Toilet นะครับผมและด้วยความเหลี่ยมนี้เองนะครับจึงทำให้ฝ่ายพันธมิตรได้คะแนนเพิ่มไปอีก1คะแนนต่อมาครับ EP ที่41ใน EP นี้ได้มีการเปิดตัวพันธมิตรใหม่อย่างเหล่า TV Man ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในฉากนี้เอง TV Man นั้นกำลังล่อคนหัวส้วมที่มีทั้งไซเล็กไซใหญ่เนี่ยมายังจุดสังหารนะครับและจุดสังหารที่ว่านั้นก็คือพี่ไททัน TV Man นั่นเองและด้วยความเหลี่ยมนี้ฝ่ายพันธมิตรก็บวกไปอีก1คะแนนเลยต่อมาครับเป็น EP ที่42หลังจากที่เหล่า TV Man นั้นปรากฏตัวออกมานะครับเหล่าคนหัวส้วมเขาก็พยายามคิดหาวิธีเพื่อจัดการเหล่า TV Man โดยการใช้เหลี่ยมของพวกเขาเนี่ยส่งคนหัวส้วมนักฆ่านะครับเข้าไปขโมยแว่นกรองแสงจากมือของ Cameraman คนหนึ่งแล้วก็ดูเหมือนว่าจะทำสำเร็จซะด้วยนะครับซึ่งใน EP นั้นเนี่ยเหล่าคนหัวส้วมก็ได้แว่นกรองแสงอันนี้กลับไปวิจัยนะครับผมและด้วยความเหลี่ยมนี้ก็บวกให้คนหัวส้วมไปเลย1คะแนนครับต่อไปครับจะเป็น EP ที่43หลังจากที่มีการขโมยแว่นกันเกิดขึ้นจึงทำให้ EP นี้เนี่ยเหล่าคนหัวส้วมเขามีแว่นกรองแสงเป็นของตัวเองซึ่งก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเลยนะครับเล่นเอากลุ่มของ TV Man ใน EP นั้นเนี่ยต้องคามวยเหนียวมาจากสงครามในวันนั้นเลยทีเดียวต่อไปครับจะเป็น EP ที่47เป็น EP ที่เราเนี่ยเจ็บช้ำใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าใน EP นี้พี่ไททัน TV Man ของเรานั้นถูกล่อซื้อให้เข้าไปติดกับดักนะครับแล้วจากนั้นพี่ไททันของเราก็ถูกทิ่มจอแตกนะครับผมจึงทำให้ตั้งแต่ EP นั้นเนี่ยเราจะไม่เจอตัวของไททัน TV Man นับจากนั้นมาเลยนะครับและด้วยความเหลี่ยมนี้คนโอส้วมเอาไปอีก1คะแนนผ่านไป10 EP แล้วนะครับตอนนี้ทั้ง2ฝ่ายมีคะแนนที่เท่ากันแล้วนะงั้นเราไป EP ถัดไปกันเลยนั่นคือ EP ที่ 15 นะครับซึ่ง EP นี้จะเป็นเหลี่ยมของคนหัวส้วมนะครับที่มันเนี่ยได้ส่งคนหัวส้วมจานบินไปล่อความสนใจจากพี่ใหญ่ของเรานะครับจากนั้นพอพี่ใหญ่ของเราหลงกลตามแผนมันก็ได้ส่งคนหัวส้วมหัวกะโหลกที่สามารถพ่นกรดได้เนี่ยคามุยออกไปจัดการกับรถถังพลาสมาที่กลุ่มของพันธมิตรนั้นกำลังจะขนไปช่วยไททันสปีกเกอร์แมนที่ถูกปรสิตสิงอยู่นะครับและด้วยความเหลี่ยมของเราคนหัวส้วมใน EP นั้นเนี่ยแผนการของพวกมันก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับบวกให้กับคนหัวส้วมไปอีก1คะแนนต่อมาครับจะเป็น EP ที่57ซึ่งเป็น EP ที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะเนื่องจากว่าพี่ของเรานั้นได้ต่อสู้กับไททันสปีกเกอร์แมนที่ถูกปรสิตสิงอยู่นะครับจนสุดท้ายก็สามารถช่วยเอาไว้ได้นะแต่ก่อนที่เขาจะช่วยเอาไว้ได้นั้นเขาต้องเจอกับเหลี่ยมของเราคนหัวส้วมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมส่งคนหัวส้วม4ดาบเนี่ยเข้าไปเสียบพี่ใหญ่ของเรานะครับแต่ถึงงั้นนะครับพี่ใหญ่ของเราก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายสักเท่าไหร่นะหรือแม้กระทั่งการเหลี่ยมส่งคอปเตอร์ปรสิตเข้าไปควบคุมร่างกายของพี่ใหญ่ของเราเนี่ยพี่ใหญ่ของเราก็สามารถจัดการกับปรสิตตัวนั้นได้นะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนๆเนี่ยพี่ใหญ่ของเราก็ไม่หลงกลอีกแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าแผนเหลี่ยมของเราคนหัวส้วมจะล้มเหลวใน EP นี้แต่พวกเขาก็ได้คะแนนความเหลี่ยมไปอีก1คะแนนนะครับต่อไปจะเป็น EP ที่60นะครับผมซึ่งใน EP นี้นะครับจะเป็นฉากที่จีเหลี่ยมโดนเหลี่ยมซะเองนะครับจากเหล่าคนหัวส้วมด้วยกันนะเนื่องจากว่าจีเหลี่ยมนั้นเขาทำงานผิดพลาดมาหลายครั้งหลายครานะครับจึงทำให้คนหัวส้วมบางตัวเนี่ยมันไม่พอใจเว้ยมันจึงได้วางแผนเพื่อจัดการจีเหลี่ยมลงไปนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจีเหลี่ยมก็รอดมาได้จากการช่วยเหลือของดร Skibidi Toilet นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับความเหลี่ยมใน EP นี้ก็มาจากคนหัวส้วมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น EP นี้คนหัวส้วมได้ไปอีก1คะแนนครับต่อมาครับ EP ที่64 EP นี้นะครับจะเป็น EP ที่พี่ใหญ่ของเราทั้งสองนะครับทั้งไททันคาเมล่าแมนและไททันสปิเกอร์แมนกำลังออกตามล่าจีเหลี่ยมอยู่นะครับแล้วใน EP นั่นเองจีเหลี่ยมได้ส่งลูกน้องของมันเนี่ยมาต่อสู้กับพี่ไททันทั้งสองนะครับแต่ด้วยฝีมือที่ต่างชั้นกันไปเนี่ยเจ้าคนหัวส้วมตัวนั้นก็ถูกจัดการลงอย่างง่ายดายเว้ยแต่ว่าหลังจากที่มันถูกจัดการลงไปเนี่ยจู่ๆชักโครกของไอ้คนหัวส้วมตัวนั้นมันก็มีอุปกรณ์แปลกๆโผล่ขึ้นมาพร้อมกับแสงสีแดงและเสียงตีดตีดนะครับซึ่งนั่นก็คือระเบิดเวลานั่นเองแต่ยังโชคดีนะครับที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยไหวตัวทันจึงสามารถหยิบโถส้วมอันนั้นเนี่ยไประเบิดไกลๆได้นะครับไม่มีการสูญเสียแต่อย่างใดนับได้ว่าเป็นความเหลี่ยมที่ล้มเหลวนะครับแต่ก็ยังได้คะแนนความเหลี่ยมไปอีก1คะแนนและ EP ล่าสุดเลยนะครับ EP ที่15อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยนะครับมีความเหลี่ยมในเหลี่ยมในเหลี่ยมนะจึงทำให้ EP นี้เนี่ยคนหัวส้วมได้คะแนนไปฟรีๆอีก1คะแนนเลยครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะและจาก EP ทั้งหมด 15 EP นะครับฝ่ายของพันธมิตรได้ไป 5 คะแนนส่วนฝ่ายของคนหัวส้วมได้ไป 10 คะแนนดังนั้นเนี่ยถ้วยแชมป์ความเหลี่ยมจึงตกเป็นของฝ่าย คนหัวส้วมนั่นเองครับ ก็จากผลที่ได้นะครับก็คงไม่แปลกใจมากนักนะเนื่องจากว่าหัวหน้าของพวกมันนะครับก็คือจีเหลี่ยมราชาแห่งความเหลี่ยมในซีรีส์ Skibidi Toilet เลยนะครับจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฝ่ายคนหัวส้วมเนี่ยถึงได้คะแนนความเหลี่ยมไปเยอะขนาดนี้นะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับในอนาคตเนี่ยคะแนนตรงนี้ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันได้นะเอาไว้ผมค่อยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมรับชมรับฟังกันอีกในอนาคตก็แล้วกันนะครับหากคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะในวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ